มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรือนพัก หลังแบบคอมแพคข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ พี่เอก ชื่อ นี่นะก็มีทางลงไปเป็นห้องน้ำแน่ๆเลยตรงนี้ แล้วก็มีหน้าต่าง มีที่นอนตรงนี้นะครับผม หนึ่งคืนพักค้างคืนหนึ่งคืน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเตรียมของขึ้นข้างบนนะครับ เช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ยังมีลูกหาบนะครับ แต่เป็นหาบ อุปกรณ์หาบ อะไร
ร้านค้า
ร้านค้า
ใครมายังทันนะครับผม
ครับ
ไม่ต้องกลัวลูกหาบหมดครับสำหรับวันนี้
ใครมายังทันนะครับ ทันพระอาทิตย์ตกครับ คนที่ทำกระเช้าเนี่ย อยากจะให้มีกระเช้าเขาบอกว่าจะขนสัตว์ป่วยลงมาก็แปลว่าเราจะไม่เห็นช้างป่วยข้างบนแล้วครับ
เนี่ยนะ
เขาจะขนช้างลงมาจากกระเช้าครับ
ช้างคือไม่ใช่ตัวเท่านี้นะครับผมพูดเลย <laughs> วิ่งก่อนครับเห็นช้าง
โอเค ตอนนี้อยู่กันที่ซัมแฮกนะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ด
ครับผม เดี๋ยวเราก็จะไป Mountain Top นะครับ อีก สี่พัน เมตร
เอง
แล้วก็เดินจาก Mountain Top ไป
อีก สิบ กิโล ลมสัก
สิบกิโลอีกหมื่นเมตรเอง
เอง
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าถึงกี่โมง
ไม่ใช่หมื่นเมตร เออ ใช่หมื่นเมตร
ถูก
เจอกระสุนพระอินทร์ครับ น้องตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก น้องจะม้วนนะฮะ น้องโดนรบกวน ไว้ที่เดิม
สบายมากครับผม
นี่ ดูน้ำดิ
โอ้แสงมาก
แดดมาแล้วเว้ย วิ่งมาแบบกระทันหันเลย
Very good very good
Very very good.
ว้าว Amazing ครับผม
ผมกับพี่เอกกำลังรอ ให้ฝนซานะครับ อยู่ดีๆก็มีแดดออกมา เปียกหมดเลยนะทั้งคู่เลย
เดี๋ยวไปกัน
เป็นน้ำตกเล็กๆริมผาครับระหว่างทางขึ้น ช่วงฝนตกกับหน้าฝนจะมีน้ำเยอะนะ เพราะมันรวมกันแล้วมันระบายลงมาครับ บันไดคู่ปิดวิญญาณ หลังแปรแล้วครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาที หิวอ่ะ ท้องร้องเลย ออกมาถึงแล้วครับ หลังแปรตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ <coughs> เดินทางต่อกันครับ มุ่งหน้าหมากดูกครับ แล้วก็ปลายทางสุดไปที่หล่มสักครับ ตอนนี้เที่ยงพอดีเลย
ถ่ายแค่ให้รู้ว่า เราคือร้านเรา
ยืนเงียบๆดีกว่าวะ
เที่ยวนี่ก็ คือ มันก็ต้องหาวิธีป้องกันแหละแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะแต่คิดว่า บนภูกระดึงเนี่ยน่าจะคนตายน้อยกว่าข้างล่างเยอะเลย ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้ว พูดเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ภูกระดึงนะครับวันใกล้ๆจะปิดฤดูกาลนะยังไม่ถึงปิดนะครับก็ โชคดีวันนี้เงียบสงบนะครับ มันมีข่าวสร้างกระเช้าเนาะอย่างนี้ ผมอยากจะบอกว่า อยากให้ลองมาที่นี่นะวันที่มันเงียบสงบเนี่ยเราลองนั่งแล้วก็ฟังเสียงสนนะฮะฟังเสียงลมแล้วลองคิดอีกทีหนึ่งครับ ผมว่าสิ่งที่ภูกระดึงต้องการเนี่ยคือต้องการนักท่องเที่ยวที่เข้าใจในเรื่องของการอนุรักษ์ ธรรมชาติเนาะ เหมือนถ้าเรามาเที่ยวแล้วมันพื้นที่ป่าที่มันสมบูรณ์อย่างเงี้ย แล้วเรามาเจอกระเช้าที่มันต้องถางป่าทำกระเช้าไปรบกวนสัตว์ป่าเงี้ยมันก็ไม่ควร แล้วก็อย่างหนึ่งภูกระดึงผมว่าถ้าจะส่งเสริมเศรษฐกิจเนาะ หนึ่งก็คือว่าทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเกิดทุกฤดู อย่างเมษามีสรงน้ำพระข้างบนภูกระดึงนะเป็นประเพณีมีมาเป็นหกสิบปีอ่ะ คนยังไม่ค่อยรู้เลยนะเออนี่ก็น่าทำหรือว่าตอนปิดภูอย่างเงี้ย ภูกระดึงสีเขียวเป็นยังไง ถ่ายรูปก็ได้ครับอย่างเช่นว่าบอกว่าถ่ายรูปภูกระดึงเดือนพฤษภานะ เออล็อกเป็นเดือนเลยอะมาประกวดกันการถ่ายรูปภาพวิวภาพคนอย่างเงี้ยผมว่ามีคนสนใจเยอะนะครับแล้วมันก็เป็นกิจกรรมทำให้ทุกคนเนี่ย มีความสุข กับการท่องเที่ยวภูกระดึง ผมอยากให้ภูกระดึงเป็นอย่างนี้นะ ผมมาที่นี่เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ผมยังไม่เบื่อเลย มาด้วยสองขานะ <laughs> บางครั้งก็สี่ขานะใช้ไม้เท้าเดินอะไรเงี้ย แต่ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสเหมือนอย่างผมนะครับใครที่ไม่เคยลองมานะครับ นะท่านอธิบดีนะครับเรียนเชิญครับลองมาเดินด้วยกันสักทีหนึ่งถ้าท่านว่างนะ มึงตัดป่าเข้ามาอย่างนี้นี่ไอ้เหี้ยมันถางเป็นรูโหว่อย่างนี้มึงบ้าไหมหรอ นี่ข้างล่างบ้านของช้างนะเนี่ย
เจองานเราให้มาล้างจาน ล้างถ้วยล้างจาน เมื่อวาน เมื่อวานก็ล้างไง
นี่ครับรับประทานอาหารเช้าท่ามกลางสายหมอก
หมอกแบบ The Mist ด้วยนะ
ดู
ไม่มีนาฬิกาไม่รู้เวลาเวลา
อากาศเหมือนหกโมงเย็นนะครับแต่ตอนนี้คือจริงๆเก้าโมง
มรดกนกหวีด
โอ้โหมันจะกระแทกไปเยอะถ้ามันต่อไปเรื่อยๆนะมันเป็นเรื่องใหญ่
แรง
ในหมอกฮะ
นี่ไงหมอกเข้ามาในข้างในอาคารเลยอ่ะ
เราจะเจอขายาวๆแล้วอ่ะจม
ขายาวๆคือเหมือนใน The Mist เหรอ
แล้วเราจะต้องส่งใครออกไปดีวะ
ส่งใครออกไปดี
ก็ต้อง <coughs> ส่งคนออกไปข้างนอกไง
อ๋อ
เดี๋ยวเดอะมิสไง
เหมือน The Mist ของ Stephen King
ใช่
ตกปุ๊บหมอกมาปั๊บเลย ตะกี้ผมได้ยินเสียงช้างร้องด้วยนะครับ สองครั้งนะเนาะ ได้ยินไหม เดี๋ยวคงมีร้องอีกนะ เสียงช้างร้องตรงไหนสักแห่งในป่าข้างล่างนั่นนะครับ ตะกี้ ดังแบบดังเลยอะ มองไม่เห็นตัว เก็บกวาดแล้วก็เก็บของเรียบร้อยครับ วันนี้เป็น วันสุดท้ายของฤดูกาล ก่อนจะเดินทางลงนะครับ ก็เดินทางกันต่อนะครับ แวะทานอาหารกันที่หมากดูนะผาหมากดูแล้วก็ เดินทางกันตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้านาที ก็พี่นกกับผู้ช่วยเดินลงไปแล้วนะครับ ส่วนพี่เอกกับผมก็ เพิ่งออกจากหมากดูไม่นาน ถ้าคะเนนะผมคิดว่าน่าจะถึงพื้นน่าจะไม่เกินบ่ายสองครับ อาจจะเร็วช้าต่างจากนั้นนิดหน่อย ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไป นี่หินหัวจระเข้นะครับ เล็กๆ ชูกำลังเดินลงครับ แดด อ่อนๆ ลมโชยๆ ไม่เย็นเลย แล้วก็ชื้นๆด้วย อับๆ
ไม่ยังเลยเพราะนายเป็นคนร้อนรุ่มจิตใจว้าวุ่น
เออ ร้อนรุ่มว้าวุ่นว้าวุ่น วันนี้เขาทำแนวกันไฟนี่
อ่าฮะ
เป็นรอยไถ เดี๋ยวไปหลังแปแล้วก็เดินลงสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ลงถึงพื้นคิดว่าไม่เกินบ่ายสองครึ่งเอา รอดูกัน
โอ้ กี่หมูแล้วกี่กวาง
ไหน อันนี้กวาง ถ้าหมูปลายมันจะลึก แล้วก็ด้านข้างของกีบมันจะกว้าง โอเคครับ เรากำลังจะเดินทางลงจากหลังแป นะครับ ไปที่ ศูนย์สีฐานข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ คิดว่าน่าจะถึงพื้น ไม่เกินบ่ายสองครึ่ง มาดูกัน
ไป
ไปครับ
Time to go
ภูกระดึงครั้งที่สามสิบเจ็ดของผมนะครับ แล้วก็ครั้งที่เท่าไหร่ของพี่เขาไม่รู้สิบสิบ
ครั้งที่หนึ่งครับ
สิบเท่าไหร่มั้งสิบห้า สิบอะไรสักอย่าง
โอเคเฟิร์สเอามาเนี่ย
ไปฮะ เดินลง เราลงมาประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับจากหลังแปนี่ ทางลง บ่ายโมงห้านาทีเราอยู่กันที่ซัมกกโดนครับ คาดว่าจะถึงพื้นข้างล่างไม่เกินบ่ายสองครึ่ง อาบน้ำครึ่งชั่วโมงเดินทางไม่เกินสี่โมงเย็นถึงกรุงเทพน่าจะ ทุ่มหนึ่ง หกโมง
Maybe I wish
อากาศก็ อบอุ่น ลมไม่ค่อยมี
โอ้โหแต่ใสมากจริงๆอ่ะ
ชื้น ฟ้าใสพอฝนตกหนักเมื่อวานนะครับ
โอ้โหวิวดีอ่ะวิว
ผมตอนนี้ก็เท้าเจ็บมากนะครับพองหมดแล้วพี่เอกก็ด้วยนะครับเจ็บเล็บ
นิ้วก้อยไปทั้งสองเล็บแล้วจ้า
ใช่ ก็เป็นปกติของทุกครั้งที่มานะไม่เคยที่จะไม่บาดเจ็บจะมากจะน้อย
อือฮึ ใช่ครับ
อยู่ซัมกกโดนนะครับจุดสกัด ร้านค้าก็มีอยู่แค่สองร้านเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราเดินต่อ เจ็บตีนมากตอนนี้ อยู่จุดสกัดซัมกกโดนนะครับตอนนี้ บ่ายโมงเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวเดินลงต่อนะร้อนมาก
โอ้แล้วมันยังมาเยอะอยู่ด้วย
อยู่ทิวทัศน์ข้างหน้านั่นสิครับ
นี่ไงนี่ โอ้โหสวยนะเนี่ย
เราอยู่ซัมกอซางนะครับเหลืออีก สองจุดสี่ กิโลถึงพื้นซึ่งใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ
อืม
ตอนนี้ฝนตกแล้ว คือว่าจะไม่เปียกแล้วก็จะเปียกจนได้นะแล้วก็เขียวแดงนะนั่นก็เขียวแดงคนละถ้วยคนละสองถ้วย ฝักมะค่านะครับตรงนู้นด้วย ใกล้จะสิ้นสุดการเดินทางลงของเราแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็สามโมงสี่สิบเอ็ดนะครับ แสบเท้ามากเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเท้าผมพองแค่ไหนเนาะ และนี่คือสภาพของผมนะ ดูเหงื่อเลย เออเสื้อ ดูแขน ชุ่มฉ่ำเหมือนเดินตากฝนอะแต่นี่เหงื่อเลยนะเหงื่อล้วนๆ เพราะว่าขาลงไม่มีฝนเลยนะครับฝนไม่ตกใส่มันตกตอนที่นั่งหลบในร้าน สามโมงสี่สิบสอง เลทกว่าเดิมเยอะชั่วโมงนึงเลยชั่วโมงกว่าเลย ผ่านซุ้มประตู เดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับแล้วก็เดินทางต่อ ภูกระดึงครั้งที่สามสิบเจ็ดครับของผมครั้งที่สิบห้ามั้งของพี่เอก
สวัสดีครับมาเก็บร้านกับพี่นกครับผม โอ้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 
อืม สุดๆไปเลยฝนตกหนักมากขับเร็วไม่ได้ด้วยรถรถเยอะด้วย เออเออเออ ต้นไม้ล้มเลย สองต้นเลยโค่นเลย โอ้ยมองไม่ออกเลยว่าที่ไหน
ไม่รู้อะไรเลย เข้าในดีกว่ามั้ง ผม